เก๋ศศิมา สุขสว่างคือใคร และทำไมถึงมาเป็นวิทยากรที่ปรึกษาและโค้ชด้านการพัฒนานวัตกรรมและพัฒนาองค์กร คลิปนี้นะคะ เก๋ศศิมา สุขสว่างก็จะมาแบ่งปันนะคะว่าทำไมถึงเก๋มา แบ่งปันด้านของการพัฒนานวัตกรรมในคลิป YouTube แล้วก็เป็นวิทยากรที่ปรึกษา แล้วก็โค้ชด้านการพัฒนานวัตกรรม เพื่อเราจะรู้จักกันมากขึ้นนะคะ ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเก๋จบ ปริญญาตรี แล้วก็ปริญญาโทด้านวิศวกรรมศาสตร์นะคะ โดยปริญญาตรีเนี่ยจบที่มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี แล้วก็ได้ทุน DAAD ไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ก็เรียนที่ Dresden University of Technology หรือว่า TU Dresden นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น TU 9 หรือ TU 9 ที่เขาเรียกว่าเป็น top มหาวิทยาลัย 9 มหาวิทยาลัยในเยอรมนี แต่จริงๆแล้วนะคะ มหาวิทยาลัยในประเทศเยอรมนีนะคะ ทุกมหาวิทยาลัยมีคุณภาพเท่าเทียมกัน ถือได้ก่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัยได้นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำไมถึงทำงานอะไรแล้วทำไมถึงมาทำด้านการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ก็หลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีเนี่ยนะคะ เราก็คิดว่าเราอยากจะทำงานด้านไหน งานแรกที่เก๋ได้ทำก็จะไปเป็น Technical Tool ที่บริษัทIntertech Testing Service หลายๆ คนอาจจะรู้จักกันเป็นบริษัทที่ รับทดสอบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านไฟฟ้า ด้านอิเล็กทรอนิกส์ ด้าน สิ่งทอ ด้านไม้ ด้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งตอนนั้นที่ทำอยู่ก็ได้เป็น Technical One นะคะ มีหน้าที่ในการตรวจ report จากที่ Technical แต่ละฝ่ายเขาส่งผลการทดสอบมา เราก็ต้องมาทดสอบอีกทีหนึ่งว่ามา proof อีกทีหนึ่งว่าผลการทดสอบนี่มันเป็นเหตุเป็นผลไหมก่อนที่จะส่ง report ออกไปหาลูกค้า ถ้ามันมีปัญหาหรือว่ามันไม่สอดคล้องกันในความเป็นจริงกับตัวผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าส่งมา เราต้องไปคุยกับ Technical ว่าทำไมผลมันออกมาเป็นอย่างนี้ และถ้าสมมติว่าลูกค้า มี request มาเอ้ยทำไมผลมันออกมาทางนี้ทั้งที่เราคิดว่าการทดสอบเนี่ย ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างดี ก็ต้องคุยแล้วก็เคลียร์แล้วก็ประสานงานทุกด้านนะคะ แล้วก็ต้องใช้ทักษะความสามารถในการที่จะดูผลทดสอบด้วย ทำงานอยู่ที่นี่ได้ 6 เดือนนะคะ ก็ได้งานเป็น R&D Engineer หรือ Research and Development Engineer ที่ โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ อยู่แถวๆนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดใกล้ๆแถวนั้นนะคะ ก็เป็น R&D Engineer อยู่ประมาณ 2 ปีนะคะ 2 ปีกว่าๆนะคะ ระหว่างที่เราทำงาน R&D Engineer เนี่ยเราก็สะสมโปรไฟล์นะคะว่าทดสอบ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆไอเดียผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งการทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยเวลาที่เราจะทำได้1คือเราจะได้ request มาจากลูกค้านะคะ ทาง Marketing เนี่ยเขาจะไปคุยกับลูกค้ามาแล้วว่าลูกค้ากำลังอยากได้ผลิตภัณฑ์ใหม่นี้อันนี้นี้นี้สเปคประมาณนี้ประมาณนี้หรือบางครั้งก็มีตัวอย่างมาให้เราแล้วทาง Marketing ก็จะส่งตัวอย่างเนี้ยมาทางให้ทาง R&D ก็คือทางฝ่ายเก๋เนี่ย ดูก่อนว่าเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ไหมถ้าทำได้นะคะก็ลองผลิตเป็นเขาเรียกว่า specimen เป็น sample ก่อนนะคะถ้าทำ sample ส่งไปให้ลูกค้าถ้าลูกค้า approve แล้วได้ออเดอร์มาล็อตแรก first batch นะคะเราต้องไปทำกับทาง production เราก่อน นะคะทำ production ให้ production เนี่ยเขาเข้าใจว่า condition ที่จะทำให้ product ออกมาเป็นอย่างนี้มันสามารถที่จะต้องใช้ยังไงเพราะเวลาที่เราทำ ชิ้นทดสอบเก๋ต้องบอกว่าเวลาที่ทำ sample เนี่ยเราไปทำ production จริงๆนะคะซึ่งสมัยที่เป็น R&D engineer เนี่ยเวลาทำตัวอย่างให้ลูกค้าเนี่ยเราต้องไปรอคิวเพราะว่า production เนี่ยเวลาเขาทำ order เขาก็จะมี running production ของเขาอยู่แล้วซึ่งแต่ละกะแต่ละกะเนี่ยบางทีเขาเลิกงานประมาณ5โมง R&D เราคือเราเป็น engineer เราทำงาน8โมงถึง5โมงแต่เขาจะไม่ให้เราแทรก production ของเขายกเว้นในกรณีที่ว่า run production มาแล้วมันจบประมาณเที่ยงเราไปขอแทรกประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่เขาจะลาเครื่องอย่างเงี้ยได้นะคะหรือเขาหมดเสร็จบ่ายสอง แล้วเสร็จ production พอดีเราขอแทรกสักประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะได้ตอน5โมงที่เขาเปลี่ยนกะกันพอเปลี่ยนกะกันเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่เขา ส่งกะกันแล้วเราก็จะแบบ ไปขอแทรก production นะคะ แล้วก็เอาตัวอย่างที่เราทำเนี้ย ที่จะให้ลูกค้าเนี่ย ไปทำจริงๆเพื่อออกมาเป็น product จริงๆเพื่อให้ลูกค้า approve จริงๆว่าเวลาที่เขาได้ product จริงๆไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาไปทำนี่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์มากเลยนะคะขนมนมเนย <laughs> ต้องบอกว่าต้องมีขนมนมเนยต้องมีมนุษยสัมพันธ์อะไรเงี้ยเพราะว่าทาง production เราก็เข้าใจเขาว่าเขาก็จะมียอดของ production ว่า เดือนหนึ่งวันหนึ่งกะหนึ่งเนี่ยเขาต้องมียอด production ที่จะออกมาจาก ฝ่ายเขา กะของเขาเนี่ยเท่าไหร่การที่เราไปแทรก production เนี่ยก็จะทำให้เขาแบบเสียเวลาตรงนั้นไปเสียยอด production ไปแต่มันก็จะเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆไปเราก็ไม่มีออเดอร์มาให้เขานะคะทีนี้พอทำ production เสร็จเราก็จะตัดตัวอย่างไปให้ลูกค้า พอตัดตัวอย่างไปให้ลูกค้าลูกค้าโอเคสเปคนี้ approve เราก็ค่อยส่งตัวอย่างเนี้ยไปให้ทาง production เขาทำแล้ว first batch ที่เขาทำเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปอยู่กับทางหัวหน้ากะเขาทาง supervisor เขาด้วยว่าการปรับเครื่องจักรเป็นยังไงตอนที่เราใช้ condition ความร้อนเป็นยังไงโน่นนั่นนี่เป็นยังไงถ้า first batch ออกไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยถ้ามีปัญหาอะไรอีกที่ทาง production เขาจะมาถามเราเราก็ไปช่วยเขา หลังจากนั้นเราก็จะทำ Product ใหม่ๆ อันแรกคือที่บอกไปนะคะก็คือ request จะมาจากทางลูกค้า อันที่สองคือ request มาจากทาง stakeholder อาจจะเป็น ผู้จัดการ โรงงานนะคะ อาจจะเป็นทาง CEO ทาง MD ต้องการผลิตภัณฑ์ นี้เพื่อไปโปรโมทไปหาลูกค้าไปชักจูงลูกค้าว่าจะทำยังไงได้บ้างให้ ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ใหม่ เปิดตลาดใหม่ๆ อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นตัวอย่างก็เหมือนเดิมค่ะ process คือต้องมาดูว่ามันต้องใช้ condition อะไรบ้าง ใช้เคมีอะไรบ้าง ใช้ วัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรบ้าง แล้วใช้ทรัพยากรเท่าไหร่นะคะ และอีกทางหนึ่งก็คือเราอยากทำเอง บางทีเราไปอบรมมา เราหาข้อมูลมาในอุตสาหกรรมเรา เฮ้ย ตอนนี้เขากำลังทำตัวนี้กันอยู่ เขากำลังฮิต หรือว่าแนวโน้มของลูกค้าน่าจะต้องการอย่างนี้ กระแสเรื่องของ เทรนด์สุขภาพมา เราต้องทำ Product ตรงนี้เพื่อที่จะไปเซิร์ฟลูกค้า ดักลูกค้าก่อนว่าเผื่อใครจะอยากใช้บริการอะไรเงี้ย เราก็เอาคิดตรงนี้ เราก็ลองทำ production มา เวลาทำ production มาเสร็จต้องมาคิด cost ด้วยต้นทุน ค่าไฟเท่าไหร่ ค่า production เท่าไหร่ ค่าแรงงานเท่าไหร่ ออกมาเป็นต้นทุนของผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นนะคะ ต่อหน่วยนะคะ แล้วส่งราคาตรงนี้ให้กับทางผู้บริหาร ผู้บริหารก็จะ top up ไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป 20-30% แล้วก็ส่งให้เซลล์ ส่งให้ marketing sales กับ marketing จะไป top up อีกเท่าไหร่ อันนั้นก็เรื่องของทาง production แต่ว่าจะเป็นราคาที่แข่งขันได้ แต่ในส่วนของเราคือเราจะดูว่าต้นทุนทั้งหมดที่ต้องคำนวณเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้คืองานของเกตตอนที่ทำงานอยู่เป็น R&D พอทำได้สัก2ปีเนี่ย เราก็เห็น ผู้จัดการที่เป็น R&D ของเราเนี่ย ผู้จัดการก็พี่เป็นรุ่นพี่กันเนี่ยค่ะ เขาก็ได้ไปต่างประเทศเยอะมากนะคะ เพราะว่าบางทีไปนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับลูกค้าในต่างประเทศในยุโรปในอเมริกาหรือในเอเชียก็แล้วแต่ ทาง MD หรือทาง CEO เนี่ยก็จะเอาผู้จัดการฝ่าย R&D ไปด้วย ซึ่งพี่เขาก็จะได้ไปเยอะมาก เราก็อยากไปเมืองนอกบ้างเด็กบ้านนอกเนาะยังไม่เคยไปต่างประเทศเลยนะคะ ก็อยากไป ทำยังไงจะไปยังไงดี ตอนนั้นก็คิดว่าอยากถ้าอยู่อย่างเงี้ยต่อไปก็คงจะไม่มีโอกาสได้ไป ก็เลยมองว่าอยากไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ก็ที่อยากไปนั้นก็จะมีประเทศเยอรมนีนะคะ อเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียนะคะ แต่ทีนี้อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีประเด็นปัญหาเรื่องของ911ณตอนนั้น ก็อันนี้ก็ตัดไปนะคะ ไป ของเยอรมันกับออสเตรเลีย ก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงถึงจะไปเรียนทั้งสองประเทศนี้ได้ ก็วางแผนเก็บตังค์นะคะ แล้วก็วางแผนว่าจะขอทุนที่ไหนยังไงดี คือต้องบอกว่าที่บ้านไม่ได้มีฐานะร่ำรวยนะคะ ต้องบอกว่าเก๋ได้ไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมนี ตอนแรกที่มองไว้ก็คือ2ประเทศที่บอกมานะคะ แล้วตัวเองเนี่ยได้ทุน DAAD ไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมนี ทุน DAAD นะคะมาจาก ภาษาเยอรมันที่เรียกว่า Deutsche Akademischer Austauschdienst นะคะที่เป็นภาษาเยอรมัน หรือถ้าภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า German Academic Exchange Service นะคะ ซึ่งเป็นทุนให้เปล่าสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนา ตอนที่เก๋ไปประเทศไทยยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นะคะ แล้วก็ ทุนที่ให้เนี่ยก็จะได้ตั๋วเครื่องบินไปนะคะ ตั้งแต่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ไปเรียนภาษาอีก 6 เดือน เรียนภาษาเต็มวันนะคะ แล้วก็เรียนที่เยอรมันอีก 2 ปี รวมทั้งหมดก็คือประมาณ 2 ปีครึ่งนะคะ โดยหลังจากที่เราเรียนภาษาเนี่ย เราจะต้องสอบภาษาเยอรมัน DSH ให้ผ่านก่อน แล้วถึงจะได้เข้ามหาวิทยาลัย ถ้าสอบผ่านแล้วก็เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยอีก 2 ปี สอบทำ thesis แล้วก็จบมา แล้วก็ให้ตั๋วเครื่องบินกลับ ในระหว่างที่เราเรียน ที่เยอรมันเนี่ยทาง DAAD เนี่ยเขาก็จะดูแลเราดีมาก มีกิจกรรมพาไปดูงาน สิ่งที่ให้ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับคณะที่เราเรียน ด้านวิศวกรรมศาสตร์ เก็บไปเรียนด้านวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็ ที่นู่นก็ได้ไปดูเกี่ยวอุตสาหกรรมรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น BMW หรือว่า Benz หรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง อย่างมาคณะที่เก๋ทำ thesis เนี่ย แล้วก็เรียนเนี่ยก็จะทำส่วนประกอบของรถยนต์ให้กับ BMW ก็จะเป็น composite carbon fiber ที่เป็นส่วนหนึ่งของฝากระโปรงนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของประตูนะคะ ที่ช่วยให้น้ำหนักเบาแล้วก็ มันไม่นำไฟฟ้านะคะ ก็หลาย ๆ อย่างที่ได้ไปทำนั้น ต้องบอกว่าการได้ทุน DAAD เนี่ยเป็น จุดหนึ่งที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตเก๋ไปเลย ในด้านของการพัฒนานวัตกรรม การมองเห็นโลก การได้เรียนภาษา การได้รู้ภาษาที่3นะคะ ก็ยังเป็นพระคุณไม่หายนะคะ ก็ต้องขอบคุณของทุน DAAD รัฐบาลเยอรมัน สถานทูตเยอรมันด้วย เพราะทุกวันนี้เวลาที่ไปขอวีซ่าเพื่อไปประเทศเยอรมัน ก็ยังได้อย่างรวดเร็ว ก็ต้องขอบคุณขอบพระคุณมากนะคะ แล้วพอกลับมาเมืองไทยก็มาเป็น R&D Engineer นะคะ กับบริษัทแห่งหนึ่งอยู่แถวสมุทรสาครนะคะทำงานอยู่ที่นี่ได้ 2 ปีนะคะ ก็ย้ายบริษัทนะคะมาทำอยู่ที่สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ เก๋ทำงานอยู่ในส่วนขององค์กร ก็ต้องเรียกว่าเป็นองค์กรอิสระ เป็นผู้จัดการศูนย์พัฒนาผลิตภัณฑ์ทำงานอยู่ที่นี่ประมาณเกือบ 8 ปีนะคะ ซึ่ง อยู่ที่นี่เป็นผู้จัดการศูนย์พัฒนาผลิตภัณฑ์ต้องทำอะไรบ้าง ก็แน่นอนค่ะต้องทำ ด้านของนวัตกรรม พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทำการเสริมสร้างความรู้นะตอนที่เป็นผู้จัดการเราก็ต้องเป็นนักวิจัยด้วยทำวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเราด้วย เพราะเวลาเราทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาทำแล้วจะวางไว้บนหิ้งเหมือนที่เป็นงานวิจัยมันก็ไม่ใช่ทำยังไงถึงงานวิจัยที่เราจะทำตรงนี้ จะสามารถเผยแพร่ไปสู่ วิสาหกิจชุมชนไปสู่โรงงานหรือไปสู่ ผู้ประกอบการที่เขาต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ ซึ่งณตอนที่เราเป็นผู้จัดการนะคะ เราก็ได้คิดหลักสูตรเกี่ยวกับการพัฒนานวัตกรรมทำยังไงถึงจะมีเวิร์กช็อปมีการสอนมีทำให้เขาเข้าใจง่ายๆ ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนั้น แล้วตอนที่ทำศูนย์พัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้โอกาสที่เป็น Project Manager เพราะว่าตอนที่ทำยังไม่มีโรงงานยังไม่มีศูนย์ เป็น paper ที่ว่า จะทำศูนย์ตรงนี้เราได้งบมาประมาณเกือบ100 ล้านจากกระทรวงอุตสาหกรรม ให้เราเนี่ยนำเงินตรงนี้มาก่อสร้างศูนย์เริ่มตั้งแต่หาผู้ประกอบการหาผู้รับเหมาต่อเสาเข็มนะคะต่อเสาเข็ม ซื้อเครื่องจักรประมูลเครื่องจักร รับสมัครน้อง วางระบบทุกอย่างเกี่ยวกับศูนย์พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ คือต้องบอกว่าคือถ้าตอนนี้ถ้ามีบริษัทไหนให้เก๋ไปตั้งศูนย์พัฒนาผลิตภัณฑ์หรือไปตั้งหน่วยงาน R&D ในบริษัทเนี่ยยังทำได้ทั้งหมดทั้งเรื่องของคนเรื่องของเครื่องจักรเรื่องของ การเซตอุปกรณ์เซตระบบทุกอย่างเพราะทำมาหมดแล้ว พอทำตรงนี้ได้ถึงประมาณ 7-8 ปีนะคะก็คือได้โอกาสจากทางผอ.นะคะ ผู้อำนวยการสถาบัน จากหัวหน้าจากหลายๆคนให้โอกาสทำตรงนี้พอทำได้ประมาณ 7-8 ปีก็ รู้สึกอิ่มตัวก็เลยออกมาเปิดบริษัทของตัวเองชื่อว่า SCD Innovation SCD Innovation จำกัดนะคะเป็นบริษัทเก๋เองรับวิจัยพัฒนา ฝึกอบรมเทรนนิ่งแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านการพัฒนานวัตกรรมและพัฒนาบุคลากรในองค์กรให้มีความคิดเชิงสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมได้การทักษะการคิดต่างๆนะคะการบริหารโครงการอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เก๋ทำณปัจจุบันนะคะแล้วก็ หลังจากที่มาตั้งบริษัท SCD Innovation ของตัวเองเนี่ยนะคะก็ต้องขอบคุณองค์กรและบริษัทต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมการไฟฟ้าต่างๆธนาคารต่างๆหรืออุตสาหกรรมด้านของโรงงานในอุตสาหกรรมอาหารบริษัทต่างๆคือหลายอุตสาหกรรมมากที่ให้โอกาสเก๋นะคะไปแบ่งปันแล้วก็แลกเปลี่ยนได้กับพัฒนานวัตกรรมให้กับบุคลากรขององค์กรนะคะก็ได้โอกาสนี้ดีมากก็ขอบคุณมากทุกองค์กรที่ให้โอกาสเราไปแล้วตอนนี้ก็คือเก๋มาทำคลิป YouTube แบ่งปันความรู้ด้านการพัฒนานวัตกรรมเพื่อที่ว่าหลายๆท่านจะสามารถได้เรียนรู้ได้ ด้วยตัวเองด้วยเพราะบางที่ บางบริษัทอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเก๋ไม่สามารถที่จะไปได้ทุกๆบริษัทก็หวังว่าเราจะได้แลกเปลี่ยนกันทางนี้นะคะกล่าวโดยสรุปแล้วนะคะรวมเวลาที่เก๋ศศิมาทำงานได้ของการพัฒนานวัตกรรมแล้วก็พัฒนาบุคลากรในองค์กรต่างๆให้มีความคิดเชิงนวัตกรรมและสามารถพัฒนานวัตกรรมได้ก็ประมาณ 18-19 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ดีใจมากนะคะที่ได้รับความไว้วางใจจากหลายๆองค์กรให้ไปแบ่งปันในการพัฒนาบุคลากรของท่านค่ะ ก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ก็รู้จักกันแล้วนะคะ เก๋ศศิมา สุขสว่างคือใคร และทำไมถึงมาทำงานด้านของการพัฒนานวัตกรรม และพัฒนาบุคลากรในองค์กรให้มีความคิดเชิงนวัตกรรมคิดสร้างสรรค์ได้ Inno In Nine Creative to Innovation ชอบกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กัน แล้วรอฟังคลิปต่างๆ ที่จะมีมาเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ